คนเกิดปีนักษัตริย์ชวด ปีหนู เป็นนักษัตริย์พลังธาตุน้ำ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเดือนจอพลังดินธาตุไฟ พลังธาตุของเดือนขัดแย้งกับพลังธาตุประจำตัวของคนปีชวด ส่งผลให้ในเดือนนี้คนปีชวดต้องรับภาระในหน้าที่การงานที่เหนื่อยยากมากขึ้น มีคนนำเรื่องยุ่งยากวุ่นวายมาให้ ถูกเพื่อนร่วมงานเอารัดเอาเปรียบ โดยเฉพาะคนปีชวดที่เกิดในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยสิบห้า พื้นดวงต้องเข้าไปพัวพันรับผิดชอบงานแทนคนอื่น ทำงานผิดพลาดถูกใส่ร้ายเข้าใจผิด อาจมีเรื่องเสื่อมเสียด้านชู้สาว และคนปีชวดที่เกิดพศ สองพันห้าร้อยสาม ต้องระมัดระวังเรื่องการถูกหลอกให้เสียทรัพย์ ส่วนคนปีชวดในรอบอื่นๆในเดือนนี้ต้องวางตัวให้ดี คิดให้มากกว่าพูด อย่าไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่น ด้านการงานมีงานที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น งานไม่ราบรื่น หากค้าขายต้องดูแลคุณภาพสินค้าและบริการให้ดี ด้านการเงินต้องระวังการใช้จ่าย ด้านความรักต้องระวังการเข้าใจผิดหรือปัญหามือที่สาม ด้านสุขภาพควรดูแลรักษาสุขภาพให้ดี เพราะในพื้นดวงมีเกณฑ์เจ็บป่วย แนะนำให้คนปีชวด สวมใส่เครื่องประดับ ใส่เสื้อผ้า โทนสีธาตุน้ำ ที่เป็นธาตุประจำตัว จะช่วยทำให้คนปีชวด รอดพ้นอุปสรรค มีผู้ช่วยเหลือที่ดีในด้านการงานและการเงิน